กันไม่รู้เหมือนกัาจจะด้วยดีใจด้วยดีใจด้วยคือเขารียว่าจะมาแถลงอะไรหรือว่าแถลงเขาดีแต่เขาดีเขาตื่นมากอาจจะด้วยอาจจะด้วยตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะคิดว่าตื่นเต้นกันอวันนี้มีเนาะตอนเย็นนี้ตอนเย็นนี้เนาะติ้งเราคู่เราอ่่าคะเตรียมอะไรยังไงบ้างเลยครับไม่รู้ว่าเตรียมอะไรเรียร้อยไหมเนาะพร้อมค่ะจริงๆก็เตรียมโชว์หลากหลายให้แฟนคลับชาวอังกฤษได้ได้เห็นกันเพราะว่า พาร์ทโชว์นี้ยังไม่เคยทําแบบนี้กันมาก่อนเลยใช่ค่ะก็จะเป็นแนวที่มีความทันสมัยขึ้นแล้วก็เป็นพาร์ทโมเมนต์ที่อิงหลอดยังไม่เคยแสดงออกมาอะไรเงี้ยก็เตรียมเตรียมทิชชู่กันไว้ให้ดีเพราะคิดว่าน่าจะเต็มไปด้วยแบบน้ําตาแห่งความสุขแล้วความซาบซึ้งอย่างแน่นอนค่ะแล้วคือได้ว่าคิดมาเพื่อแสบแลาจัดเริชช่ตรียมอหมะเความิ้นก็ ก็ด้วยก็ด้วยาอเาเป็นไงบ้างก็เป็นจะเน้นทางกิจกรรมมากกว่าค่ะของแฟนมีก็ได้แบบว่าใกล้ชิดกับแฟนคลับมากขึ้นแล้วก็มีใจที่เป็นเป็นแฟนมีครั้งแรกของอิงหลอดในประเทศไทยปกติจะมีแต่ต่างประเทศซึ่งรอบนี้เนี่ย เชื่อว่าต่างชาติหลายๆประเทศก็น่าจะแบบวินมาหาด้วยให้กําลังใจด้วยแล้วก็โปรเจกต์ต่างๆที่แฟนคลับทําให้ก็คือเยอะมากๆเหมือนกันค่ะก็ถ้าใครที่อยากมานะคะวันนี้ก็ยังทันอยู่ะะสามารถซื้อบัตรไดม้มาเจอกันได้ที่ MGI Hall นะคะชั้นหกคะ่ะเวลาห้าโมงเย็นค่ะแฟนจะมีส่วนร่วมกับเราอย่างไรบ้างมีให้แฟนคลัที่เขาทาอะไรกับเราร่วมด้วยไหมอย่างนี้เป็นเกมก็จะเป็นเกมเป็นการอาจจะให้มาพูดคุยกันบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ ปกติก่อนหน้านี้ก็ยังไม่เคยมีในพาร์ทนี้เหมือนกันที่เราจะได้แบบจอยกับแฟนคลับบนเวที ก็เราเรามานั่งคุยกันว่าแบบเราไปแฟนมีดเยอะมากเลยต่าง<ม>ประเทศนู่นนี่นั่นแต่ว่าเรา<ม>เราลืมไปมว่าประเทศไทยเรายังไม่ได้แฟนมีดเพราะปกติจะมีแต่พวกคอนเสิร์ตต่างๆหรือว่าอีเวนต์ของทางมออิสแกรนที่จะได้แบบเห็นพวกเรากันอยู่แล้วก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยมันแบบเป็นกนการชินตาซะมากกว่าแต่รอบนี้คือเหมือนเป็นแฟนมีดครั้งแรกของอีหลอดในรอบเกือบจะสามปีค่ะที่แบบมีกันมาอันนี้ถือว่าเป็นของขาญของท้ายปีปีนี้ไหม จริงๆน่าจะเป็นล่วงหน้าแบบ3ปีไปเลยเพราะจริงก็คือเป็นถ้าเป็นเมษาปีหน้าก็จะครบรอบสปีพอดีก็ถือว่าเป็นเนของขวัญมอบให้สำหรับแฟนๆตลอดเลยค่ะในพัดในพัดโคไรต่างๆเรามีวดร่วมเยอะไหมคะเยอะหือคิดว่าเยอะจนสามารถเป็นมีมได้จนอีก5ปีได้เลยค่ะแล้ววันนี้มันโมเมนต์สามารถแบกว่ามีมตลอดหรือว่ามีโมเมนต์ให้แฟนคลับตลอด มายถึงว่าในแต่ละกิจกรรมเราก็คิดเองแบบพีเต์ลงไปด้วยก็มีครูครูเพลงค่ะแล้วก็หลายๆคนที่เข้ามามีส่วนร่วมออกแบบดีไซน์ทั้งเพลงแล้วก็โชว์รวมถึงชุดด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วยๆกันพวกเราก็จะมีเหมือนแบบถ้าไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้มันมันยังไม่เข้าที่เลยก็มีการปรับกันอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเรื่องชุดเราก็จะมีการปรึกษากันว่า ควรจะใส่ชุดนี้ไหมหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยเพราะก่ขอนหน้านี้ก็คือจะได้คุยกันเรื่องชุดน้อยมากเหมือน,นต่างต่างคนต่างอันนี้แต่ว่าพอมาเป็นวดิทิ้งอันนี้ก็คือเหมือนมันต้องต้องไปด้วยกันอะไรเงี้ยอย่างวันนี้ก็มาเป็นคือขอขอแก้ข่าวว่าเขานัดว่าสองคนเป็นสีแดงนะหนูไม่ได้มาโดดคนเดียวนะหนูแจ้งไว้ก่อน<ล>ใครไม่อ่านไลน์กลุ่มคื<ก>ออ๋<ข>อเขาเน้นเขาอกเขาสองคนเขาสองคนขาวแดงอะไรเงี้ยเราก็เลยขาวแดงขาวแดงมมีคนา้ ก็มีขาวอยู่ค่ะแต่เน้นแดงเป็นหลักถือว่าเป็นสีมงคลในวันนี้แล้วกันแล้วเพลงนี้ดได้ฟังปังเพราะยันที่ยิงฟ้าร้องเพลงประกออบนดวค่ะ,ต,คะตอนแรกที่ได้ยินก็ <c oughs> โอ้ยปกติเราร้องแต่ลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหนูก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าเราร้องออกมาแล้วมันจะแบบจะถูกใจไหมแต่ว่าพอได้มาทราบได้ฟังเพลงก็รู้สึกชอบเลยแล้วก็ท้าทายด้วยอะไรเงี้ยคือถ้าเราผ่านตัววันแอนโอลีไปได้เนี่ยหนูคิดว่าเพลงนี้ก็ไม่ยากละ แต่พอฟังไปเรื่อยๆรือู้สึกติดหูแล้วก็เพลงนี้จริงๆมันสามารถเปิดได้แบบตามขับตามบาสามารถ cover กันได้เลยร้องง่ายแล้วก็เพาะค่ะเพาะชื่อเพลงค่ะความเชื่อใจครั้งสุดท้ายค่ะจิมจมั่ก็จะอิงกับกับในเรื่องที่ความเป็นสารวัตรตุลเพราะตอนที่พี่อยู่ในห้องอัดก็คือ mm hmm. เขาบอกว่าไม่เอาอินฟ้าร้องนะเอาสารวัตรตุลร้องใช่<ๆ>ก็เลยจะได้แบบเป็นอินนวลน้ำไปก็เร<ๆ>ียกว่าเป็นอินใต้ไม่ใหม่ไม่ใหม่ค่ะใหม่ครับ เพิงคู่จะมีไม่ะอย่างไี้ต้องรอลุ้นดูค่ะคาดเดาได้ยากมากดีถ้าเปิดซิงเกิลคู่อย่างนี้คาดเดาได้ยากเขาไม่บอกไม่บอกกว่าเราสปอยค่ะแต่เราเลยบอกไม่ได้ว่าเราไม่รู้จริงๆแต่ให้รอติดตามการยังชาอบได้ฟังเพลงของเพายังคะที่บอกว่ฟังแล้วค่ะฟังแต่ว่าไม่รู้ว่าจะพูดได้ไหมคือวันนี้วันนี้จะได้ฟังวันแรกค่ะทีมงานมีคอนเสิร์ตแรกก็ได้ฟังพี่ป๋าหรอเป็นเป็นอีกแนวนึงที่ ที่สลัดความเป็นแบบพี่ฟ้าออกไปอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะมีความเป็นเอ่อเพลงเขาเรียกว่าเหมือนเพลงทันสมัยมากขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่าเสียงของพี่ฟ้าก็คือรู้อยู่แล้วแหละมันแบบบาดลึกอยู่แล้วเวลาเป็นเพลงเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพลงเศร้าอยู่แล้วเนาะความเชื่อใจครั้งสุดท้ายก็ให้รอฟังวันนี้ค่ะแบบตัวเต็มป,ปีนี้มีซีรีส์อะไรหน้าวางแผนอะไรยังไงบ้างะมีคอมมิตติ้ง ปีหน้าก็น่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายซีรีส์ถ่ายละครซะส่วนมากด้วยค่ะและหลายโปรเจกต์ที่ยังเป็นโปรเจกต์ลับๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะที่ยังแต่แต่ว่าน่าจะได้ทราบกันก็ตอนช่วงปลายปีต้นปีซึ่งมีไม่ต่ำกว่าป,ประมาณสองถึงสามเรื่องได้มีทั้งคู่แล้วก็มีทั้งที่เป็นแบบแยกด้วยค่ะก็คือเรียกป็นแฟสงก็จะได้ตามยาวๆใช่ค่ะคปิดท้ายเลยค่ะตอนนี้มันยังนิดติดไว้ว่าเริ่มเตียมคู่เราจะเป็นแบบ ผู้ใหญ่อะมือใหญ่อะันจะยังไงมันแปลงข้างหลังได้ไหมก็ได้นะก็รู้สึกว่าเรามานั่งดูมอนิเตอร์อย่างเงี้ยเอายเอาก็คือจะผ่านไม่ผ่านก็ดูที่พี่ปอยแล้วก็จะเช็คกันว่าแบบพอถ่ายเสร็จดูพี่ปอยถ้าหูแดงตัวแดงเมื่อไหร่เนี่ยคือฟินแน่นอนเอาโอเคก็คือพอเราถ่ายเสร็จแล้วดูพี่ปอยคือตัวแดงแบบหูแดงนั่นคือแปลว่าเราทําถึงและอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่แล้วปกติเหมือนแบบแฟนคลับเขาก็จะมองว่า ที่เหมือนเหมือนเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการเล่นแล้วมันเป็นแนวแบบอาจจะมีความบล็อกแบ็กไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นฝ่ายลุกเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องนี้คือความเลิฟซีนมันจะเปลี่ยนแหละมันก็จะมีการสลับกันบ้างหรืออะไรที่มันมีมีสลับกันนิดหนึ่งเพื่อให้รู้สึกว่าไม่เคยเห็นอิงล็อดเล่นเลิฟซีนแนวนี้เลยอะร้คนู้รู้้สลับกันบ้างสลับยังไงก็ก็ดีเพราะว่ารอบรอบนี้เราเป็นฝ่ายแบบ โดนบ้างเพราะว่าเราก so ่อนก่อนเราเป็นฝ <inaudible noise> ่ายลุกเขาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็คือเดี๋ยวจะเฉยละกันก็ให้รอดูค่ะแต่แฟนคลับอีกฝั่งไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เวลาพอเราพูดก็รอปินกันละกันอะค่ะงานมาานนมันยังมีเกิดนั่นอยู่วะเรื่องนี้ไม่สวยเลยไม่สวกเหมือนเรื่องแรกกับเรื่องที่สองยังมีความแบบ เขืนๆกลีก้กล่ๆแต่ว่าพอมาเรื่องนี้รู้สึกว่าตัดเรื่องความเขือนออกไปเลยมันเหมือนมันสมูทแล้วก็เหมือนเรียนรู้ร่างกายกันได้เร็วขึ้นเพราะว่าเรามีการเวิร์กช็อปอนุญาตให้ให้เราเหมือนแบบเป็นตุนเป็นรันก็ได้เต็มที่ตอนเล่นเราก็คือตัดทุกอย่างออกไปแล้วก็อินกับคาแรคเตอร์ให้ได้มากที่สุดว่าเขาอยากสื่อสารอะไระอะไรอย่างเงี้ยค่ะมา<อ>ถึงในในบท ก็ก็โฟล์นะคะเหมือนก่อนถ่ายก็เราก็จะโอเคบอกขอขออนุญาตก่อนนะพี่ขออนุญาตก่อนนะอะไร้ยจะเล่นอะไรก็ต้องก็บอกกันก่อนเพราะว่าบางทีมันไม่ได้อยู่ในสคริปบางทีต้องปล่อยไปตามอารมณ์นั้นๆอะไรเงี้ยมันก็จะปล่อยที่นี่ไปก็แล้วแต่เขาจะตัดออกมาแล้วล่ะค่ะปล่อยอะไรคือจริงๆอะอย่างฉากเลิฟซีเนี่ยพี่ปล่อยเขาเตรียมมาไว้ประมาณสักสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงไม่ถึงคิวทา ใช่เพราะเขายังไม่รู้ว่าแบบเราจะเล่นออกมาได้เลเวลไหนแต่ว่าวันถ่ายจริงๆก็คือไปได้เร็วมากก,ก,ก,ก็เกินความคาดคิดเอาไว้ก็คือเป็นความโปรเฟชั่นอลก็เลยหนูว่ารู้สึกว่าตอนที่เราถ่ายกันเรื่องนี้ฉากที่เป็นเ,เลิฟซีนจะง,ง่ายกว่าฟิลแบบป๊อปปี้เลิฟในเรื่องอะไรงเงี้ยก็คือ,เร,อเรื่องมีโปรโมทแน่นอนคาดหวังไว้ได้เลยค่ะ เดิตัวให้กันได้เลยนองอช่วดีกีนดีกว่าเีกินดีนดีแลโอเคไหม่ะโอเคจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วค็มี้ครลูกจอ